สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Watch My Channel
WatchWhy Channel โอ้
เฮ้ย
จริงทุกคน
ต้องใช้นะ
ต้องใช้เพราะมีแล้วเราก็เลยต้องใช้แล้วก็
ใช่
กดกดกดโชว์ไปได้เลย
ใช่ทุกคนนะครับ กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction เอ็ม วี หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าเป็นเพลง No Way ถูกต้องของของใครคะ
No way ของมิวยูค่ะ
แล้วก็ X กับเติ้ล
เอกกับเติ้ล first one
First One
อืมเย่เป็น Another Session ก็เหมือน
ใช่
เหมือนน้องน่าจะมีโอกาสได้ไปร่วมร้องเพลงนี้กับมิวยูเนาะด้วยความที่น้องน่าจะเคยเจอกันจากอืมข้ามกำแพง
อ่าใช่
อืมที่เขาไปอยู่ในรายการเดียวกันแล้วหลังจากนั้นก็เนี่ยแหละเกิดสิ่งสิ่งนี้ขึ้นมา
ถูกต้อง ใช่
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงค่ะ
ใช่ครับผม แต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับฝาก
subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
Membership ด้วยนะได้ดูคลิปก่อนใครกันทันพิเศษมากมายรออยู่ใน Playlist Exclusive for Member จ้าและยังมีปุ่ม
Playlist Exclusive for Member จ้า
Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคร
ครัับ
บ ไปดูกันเลยจ้า
ไปเลย
เออแค่นี้ก็รู้แล้วว่าต้องพอ
และดูเศร้าดูเหงา
จริง
ยังไงก็ไม่รู้
ฉันยืนตรงนี้ในมุมที่เธอไม่เคยจะเห็นเพียงแม้เงาเพราะเธอมีเขาเลยทำให้เธอมองฉันข้ามไปและในทุกๆครั้งที่เห็นเธอต่างกับฉันที่มองเธอด้วยหัวใจแต่เธอไม่เห็นฉันสำคัญเลย ยิ่งฉันเข้าใกล้เธอเท่าไรก็ยิ่งเหมือนใกล้เธอทุกทีแต่ถ้าเป็นเขาแล้วเธอกลับรักด้วยความยินดีส่วนในตัวฉันนั้นยังคงเก็บความรู้สึกที่เธอมองข้ามผ่านไปคงไม่มีวันใดจะถูกรัก
อู้
ไอ้คนอย่างฉันไม่มีสิทธิ์จะรักเธอใช่ไหมเศษความ
โอ้โห
หล่อมาก
รักฉันจะเลยโยนทิ้งเมื่อ
แล้วมันเหงาอะไรขนาดนั้นวะพี่เต้ย
จริง
โลกไปฉันแพ้เขาทุกทางถึงแม้จะพยายามสักแค่ไหนก็ยังไ
อ๋อ
โห
ว้ตัวตนไว้เธอสนใจ
โห
มีสิทธิ์ไหม
โห
ที่จะได้รักเธอ
โห อุ๊ย
โอ้ยหันไปมองแล้วเขาไม่มองเลยอะ
เหมือนมีเส้นกั้นระหว่างกันเรามีสิทธิ์ไหมที่จะรักเธอน่ะ
เส้นกัน โธ่ No way ชื่อเพลง
เออ เศร้า โห มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะทุกคน No way มันมาจากอย่างนี้นี่เอง
รู้แล้วว่าฉันควรถอยออกมาให้เธอกับเขาได้รักกันแต่ใจมันนั้นอยากให้เธอลองมองมาที่ฉันเขากับเธอได้เดินจับมือกันทุกวัน
เพลงเศร้ามาก
ส่วนฉันนั้นทำได้แค่ฝัน ยิ่งฉันเข้าใกล้เธอเท่าไรก็ยิ่งเหมือนไกลเธอทุกที
โหแล้วดูสายตรงสายตายังไง
แต่เธอเป็นเขาแล้วเธอกลับรักด้วยความยินดี ส่วนในตัวฉันนั้นยังคงเก็บความรู้สึกที่เธอมองข้ามผ่านไป
Emotional มาก
อืม
คงไม่มีวันไหนใจถูกรักไอ้คนอย่างฉันไม่มีสิทธิ์จะรักเธอใช่ไหม
วู้
เศษความรักฉันเธอเลยโยนทิ้ง
เหงามากนะ
จริง
มันออกไป
อืม
ฉันแพ้ให้เขาทุกทาง
ฉันแพ้เขาทุกทาง
ถึงแม้จะพยายามสักแค่ไหน
เพลงเขาจำอยู่เนาะ
คนอย่างไร
จริง
ตัวตนใครจะสนใจ ไอ้คนอย่างฉันไม่มีสิทธิ์จะรักเธอใช่ไหม เศษความรักฉันเธอเลยโยนทิ้งมันออกไป ฉันแพ้เขาทุกทาง ถึงแม้จะพยายามสักแค่ไหน
โอ้โหมองมาคือมันไม่มีสิทธิ์ข้ามเส้น
ก็ยัง
ใช
เลยอะ
ไร้
่
ตัวตนไร้จะสนใจ มีสิทธิ์ไหมที่จะได้รักเธอ มีสิทธิ์ไหมที่จะได้รักเธอ
ว้าว
อืม no way
No way มี you กับเติ้ล first one อืม
It's the first one White music
ไป music
จบแล้
จบแล้วทุกคนโหย
ว เพราะมาก
เพลงเศร้ามาก
จริ ง no way จริง
No way จริงๆอ่ะ No way จริงเลย
ๆและแบบ เสียงกับเปียโนคือเข้ากันมาก
เนาะ มันเลยยิ่งทำให้รู้สึกเศร้าเออ
emotional ใช่ บวกกับภาพในในในคลิปเนี้ยทุกคน
อืม
คือมันมี นัยยะของความที่แบบมันไม่สามารถที่จะก้าวข้ามอะไรไปได้ด้วยกัน
ทำผ่าน มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่
ใช
เอ่ อมันมันดูเป็นความรู้สึกตามเนื้อเพลงคือค่อนข้างเล่าได้แบบว่า
ชัดเจนเนาะว่ามีสิทธิ์ไหมไม่มีสิทธิ์แพ้เขาทุกทาง
ชัดเจนเลย เออคนอย่างฉันแพ้เขาทุกทางไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ไม่มีวันทำให้เธอสนใจอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกว่าแบบโห
จริง เหงามาก
อกหักสุดๆจริงแล้วเสียงทั้งสามคนเลยเรารู้สึกว่ามีความเข้ากันแล้วก็พอร้องแบบประกอบกับเปียโนอะ
อกหักไหนไม่เริ่ม จริง
บวกกับ inner ที่ทุกคนมีอะเรารู้สึกว่ามันกลายเป็นแบบเศร้ายิ่งกว่าเดิม
จริง มันแบบว่ามันทำให้เห็นแบบถ่ายคือด้วยการแบบน้ำเสียงของมันถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกของเนื้อเพลงได้
อืม จริง เนาะ
ได้อย่างดีเลยอ่ะอันนี้คือแบบเป็นแบบเป็นคลิปที่แบบไม่ต้องมีอะไรหวือหวาแค่มีเสียงเปียโนภาพเสียงร้องแค่นั้นแล้วก็ให้ภาพมันเล่าเรื่องให้เสียงมันเล่าเรื่องดนตรีมันเล่าเรื่องแล้วมันทำงานมากเป็นหนึ่งเวอร์ชันที่รู้สึกว่าเพราะมากอันนี้ไม่เคยฟังมาก่อน
จริง อืม จริง โหเพราะมาก เหมือนเหมือนเดยจะเคยฟังของมิวยูที่เป็น
เลย แบบ original
มิวยูร้อง original แล้วก็เหมือนเขาไปทำแบบ
ใช่ไหม
session กับเออนักศิลปินอะไรเงี้ยมีอีกหลายท่านใช่แล้วก็เออนี่ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่แบบอ่ะเติ้ลเฟิร์สวันได้มีโอกาสไปร่วมร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยกับศิลปินที่วงการ
หลายๆท่าน เนาะ ใช่
T-Pop ด้วยกันอะไรเงี้ยซึ่งเราก็เคยพูดกันหลายๆครั้งเนาะว่า
ใช่
ดีใจมาก
ดีใจมันแบบได้มีโอกาสเราได้ทำให้หลายๆคนที่อาจจะไม่ได้แบบเป็นแฟนซีรีส์อะไรเงี้ยได้มารู้จักอุ๊ยทำไมสองคนนี้ร้องเพราะจัง
จริง รู้จัก เนาะ ใช่เนาะน้องๆในฐานะศิลปินอะไรเงี้ยเออก็เป็น่เรื่องที่น่ายินดีมากๆจริงแล้วก็เนาะเป็นเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ดีมากเศร้าเลย
ใช เนาะทุกคน จริง
เสียงเข้ากันเลยแล้วก็ทั้งสามคนมีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์
เนาะ
<clears throat> มิวยูเขามีเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วแบบที่ฟังแล้วจะรู้ว่า
นี่คือสัตว์นี่คือนี่คือเขาใช่
นี่คือมิวอ่ะเออ บอกเติ้ลเฟิร์สวันเข้าไป
จริง
inner ต่างๆเลิศมาก
เนาะเป็นอีก
มองหน้ากันเหมือนจะร้องไห้แล้วอ่ะนึกออกปะ
จริงเวอร์ชันนี้ดีมาก
ตรงน้ำพุอะพี่เต้ย
น้ำพุเลิศมาก
เหงามาก
ฉากที่แบบว่าเป็นเสากั้น
เออที่เหมือนกำลังจะอยากจะข้ามไปแต่เธอมองมาหนึ่งครั้งคือเหมือนแบบอ๋อกูไปไม่ได้เนาะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แบบว่า แต่ก็ข้ามไม่ได้ไม่ แล้วก็หันไปก็คือเธอไม่มองฉันเลย
จริง
โธ
เศร้าอ่ะเออเสียงทุกคนเศร้ามากทั้งสามคนเลยดูแบบเศร้าบวกหมดอารมณ์เพลงเศร้าไปอีก
่ นะ จริง
ทุกคนก็
แต่แต่เพราะมาก
ใช่จริงเป็นอีกเวอร์ชันที่เก็บไว้ฟังได้เลยใครอกหักคือร้องไห้แล้ว
โฮคือแน่
ร้องไห้แล้วจริงๆทุกคน
จริงทุกคน
ก็เดี๋ยวมาเราติดตามกันต่อในครั้งต่อๆไปเนาะว่า
จะมีผลงานอะไรอีก
จะมีผลงานอะไรจะมีอะไรมาให้เราติดตามกันอีกเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสามคนเลยเย่
ใช
้
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับผมสวัสดี
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย